กันครับ ในการเปิดพื้นที่ ปลอดภัย ในการอภิปรายถกเถียงพูดคุยกันเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างจริงใจ
หลักที่สำคัญที่ทำให้สถานการณ์นี้มันคลี่คลายและยุติลงคือความจริง ชุดล้างสมองครอบคำทางความคิดมันจะยุติลงเพราะความจริง ความเชื่อ จะมาก่อนเสมอ ความจริง จะเป็นตัวสิ้นสุดเพราะความจริงมีสิ่งเดียวความจริงคือความจริง นั่นหมายความว่า ความจริงจะยุติทุกอย่างเพียง บริหารการใช้ความจริงให้มันถูกต้อง มี symbolic สัญลักษณ์สำคัญเลยคนที่สามารถอธิบายเรื่องราวสำคัญสำคัญ เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างถูกต้องทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งการ จุดชุดความคิดตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยเชิญมาพูดมามีแกนนำมาอธิบาย ปลูกฝังทางความคิด ในเชิงรากหญ้า ต้องดำเนินการ ขจัด อาจารย์ในมหาวิทยาลัยในโรงเรียน ที่ต่อต้านระบอบราชาธิปไตยแล้วเรียกร้องประชาธิปไตย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมทั้งทาง นอกในประเทศนะครับที่รับชมตอนนี้ วันนี้นะฮะประเด็นที่ หุ้นส่วนโหวตมาบอกว่าล้างสมองเยาวชนนะเบื้องลึกต้องแก้อย่างไร นะก็เป็นประเด็นที่ ถูกพูดกันถูกอธิบายกัน ไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะซึ่งล่าสุดมีการแถลงการของพรรค กลุ่มก้าวหน้าที่นำโดยปิยบุตร นะที่มาแถลงบอกว่าจะต้องมีการปฏิรูปสถาบันจะต้องให้มีการเปิดพูดคุยกันเรื่องของสถาบัน
ในเมื่อนักเรียนนิสิตนักศึกษาเขาใช้ความพยายามความกล้าหาญ กล้าพูดตรงไปตรงมาแบบนี้แล้ว เรื่องมันเดินมาถึงขนาดนี้แล้วเหลือแต่เพียงอย่างเดียวครับคือต้องยอมรับความจริง แล้วสร้างพื้นที่ให้กับการพูดคุย ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เราต้องมีความพยายามช่วยกันครับ ในการเปิดพื้นที่ ปลอดภัย ในการอภิปรายถกเถียงพูดคุยกันเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างจริงใจและตรงไปตรงมา ทั้งหมดก็เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่คู่กับประชาธิปไตยนั่นเอง
ประเด็นนะฮะก็คือว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมเยาวชน เด็กนักเรียน นักศึกษา จึงมีความคิดในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความคิดในการใส่ร้าย นะครับเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง อ้างเรื่องของภาษีอ้างเรื่องโน่นนี่นั่นพยายามกล่าวหาพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ทั้งหมดเพราะเขาได้ชุดความคิดที่เป็นเรื่องโกหก และก็ชุดโกหกนั้นโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง ไม่เคยมีคำชี้แจงใดๆ จากคนที่เกี่ยวข้องไม่มีคำชี้แจงใดๆจากรัฐบาล ที่มีนะครับกรมประชาสัมพันธ์ที่มีอสมทองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยที่มีไทย PBS นะครับ สื่อ นะครับ ที่เป็นอิสระ มาทำการชี้แจงเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลย ไม่มีผู้จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เลย ที่ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องเหล่านี้อย่างเปิดเผย มีแต่เพียงเพจอวตารปลอม นะครับที่ทำข้อมูล ออกมาแล้วเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่มีซิมโบลิกหรือสัญลักษณ์หรือตัวแทนมาทำการชี้แจงเรื่องเหล่านี้เลย รู้สึกจะมีผมอยู่คนเดียว ที่ทำการชี้แจงอธิบายเรื่องเหล่านี้ด้วยความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำความดีเพื่อความดีมาโดยตลอด จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ตั้งแต่ปี 2556 หลังจากเกิดกลุ่มกปปส.เกิดขึ้น กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มรัฐไทยใหม่ ก็หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ นะครับและได้ทำสื่อที่เรียกว่า New Media ผ่าน YouTube นะต่อมาก็ผ่าน Facebook บางคนถูกจับตัวบางคนหลบหนีบางคนหายสาบสูญไป นะครับเกิดขึ้น ในขณะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนั้นไม่มีคำชี้แจงใดๆจากภาครัฐเลยที่เป็นความจริงว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องที่โกหกเพราะมองว่าการที่สถาบันทำโน่นนี่นั่นแล้วประชาชนจะเข้าใจเอง นะครับก็เลยส่งผลทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็น ม็อบที่เกิดขึ้น คนนับล้านคน ไม่ต่ำกว่า2 ล้านคนไปร่วมกลุ่ม กับกลุ่มของปวิน นับแสนคนนับล้านคนไปร่วมกับกลุ่มของ สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 112 เรื่องเจ้า นะครับคนส่วนใหญ่ดูหนังเยอะ มีชุดการปลูกฝังทางความคิดเรื่องเจ้าเป็นภาพยนตร์เป็นหนังก็เลยเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นภาพยนตร์และเป็นหนังนั้นเป็นเรื่องจริง เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ พอถูกปลูกฝังชุดความคิดเบี่ยงเบนทางความคิดในเชิงเนกาทีฟจึงเกิดขึ้น คำพูดวาจาภาษาเชิงวาทกรรมจึงเกิดขึ้นในหลายลักษณะ นะครับ และก็สุดท้ายหลักเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเขาเรียกว่าการปลูกฝังทางความคิด ต่อมาก็เป็นกระบวนการการครอบงำทางความคิด กระบวนการต่อไปก็คือกลายเป็นอุดมการณ์ โดยมีหลักที่สำคัญคือบุคคลที่ มีความคิด ไปทางคอมมิวนิสต์และเดโมแครซี นะครับเรียกร้องในทิศทางของตัวเองให้เปลี่ยนแปลงการปกครองโดยมุ่งโจมตีพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญ เพื่อหวังที่จะให้ตัวเองกลับเข้ามามีอำนาจในการปกครอง และจะถูกเรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิวัติ ซึ่งหลักนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับในประเทศจีน symbolic ของเขาคือดร.ซุนยัตเซน นะครับในต่างประเทศก็เชกัวลา นะครับในคิวบาก็เคยเกิดขึ้นอย่างนี้มาก่อน ทำให้สิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวแบบ ในการต่อสู้ทางการเมืองทุกคนโดยเฉพาะเด็ก มีจุดแข็งคือความกล้าหาญมีจุดอ่อนคือขาดซึ่งปัญญา จึงตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง ของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่มีวัตถุประสงค์และมุ่งหมายเพียงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตั้งแต่ปี 2549 ผม เป็นผู้ริเริ่มตั้งวาทกรรมที่ชื่อว่ากระบวนการล้มเจ้า ตอนนั้นก็ถูกมองว่ามันเป็นไปไม่ได้วันนี้หุ้นส่วนจึงคงได้เห็นแล้วนะครับเชิงประจักษ์ว่าสิ่งที่ผมบอกทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริง และสถานการณ์หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นตามลำดับ นะครับ วิธีการแก้ไขล่ะทำอย่างไร นะครับไม่ยากครับ ชุดความคิดที่เป็นความจริง บน กลาง ล่าง จุดแข็ง ของกลุ่มคน ที่ใช้ การต่อสู้ทางการเมืองของเขาคือเขามีสื่อใหม่ จุดอ่อนของเขาก็คือ เขาพูดความจริงเพียงส่วนเดียว นะครับ นี่คือจุดอ่อนของเขา นะครับและที่สำคัญก็คือว่าเขามีเครื่องมือไม่ครบ เหมือน พวกเรา <laughs> คือประเทศไทย เรามีเครื่องมือครบกว่า แต่ เราไม่ทำคิดว่าไม่เป็นไรคนคิดไปเองว่ามันไม่ถูกต้องคนโง่เท่านั้นที่เชื่อมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น หลักที่สำคัญที่ทำให้สถานการณ์นี้มันคลี่คลายและยุติลงคือความจริง ชุดล้างสมองครอบคำทางความคิดมันจะยุติลงเพราะความจริง ความเชื่อ จะมาก่อนเสมอ ความจริง จะเป็นตัวสิ้นสุดเพราะความจริงมีสิ่งเดียวความจริงคือความจริง นั่นหมายความว่า ความจริงจะยุติทุกอย่างเพียง บริหารการใช้ความจริงให้มันถูกต้อง มี symbolic สัญลักษณ์สำคัญเลยคนที่สามารถอธิบายเรื่องราวสำคัญสำคัญ เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างถูกต้องทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งการ จุดชุดความคิดตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยเชิญมาพูดมามีแกนนำมาอธิบาย ปลูกฝังทางความคิด ในเชิงรากหญ้า ต้องดำเนินการ ขจัด อาจารย์ในมหาวิทยาลัยในโรงเรียน ที่ต่อต้านระบอบราชาธิปไตยแล้วเรียกร้องประชาธิปไตย ต้อง ทำให้เด็กนักเรียนนักศึกษาเข้าใจและรู้ว่าประเทศไทยปกครองในระบอบราชาธิปไตย ไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย นี่คือสิ่งแรกที่เด็กต้องรู้คนไทยต้องรู้และนักการเมืองพรรคการเมืองต้องเลิกโกหก ไกลใช้คำโกหกว่าต้องเรียกร้องประชาธิปไตยต้องเป็นประชาธิปไตย ต้องเอาผิดอย่างเด็ดขาดกับคนเหล่านั้น ครูอาจารย์ ที่ต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยต้องการล้มล้างการปกครองของประเทศไทย ก็ต้องใช้กฎบัญญัติตามหลักนิติรัฐซึ่งเป็นระเบียบ ของโรงเรียนระเบียบของมหาวิทยาลัยดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายปลดออกไล่ออกเพิกถอน ใบอนุญาตความเป็นครูซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วในฮ่องกง เอากันชัดๆ จัดชุดความคิดระดับล่าง ให้ผู้ที่มีความรู้ที่เป็น symbolic ไปทำการอธิบาย ระดับกลาง คือประชาชนทั่วไป ให้ได้รับความรู้ในรูปแบบของสาธารณะ ระดับสูง นะ อธิบาย ให้กับ บุคคลที่มีความรู้ ยศตำแหน่งและมีความสามารถเช่นครูอาจารย์แบ่งเป็น3ระดับ นะครับแล้วก็จัดชุดความจริงเพียงสิ่งเดียว ให้กับคนเหล่านี้ หลักคิดนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในฮ่องกง นะครับฮ่องกงการเปลี่ยนแปลงฮ่องกงหลังจากพระนางอลิซาเบธที่1ได้ทำการขอครอบครองฮ่องกง เปลี่ยนแปลงฮ่องกง นะครับจากพระนางซูสีไทเฮาขอให้เช่าฮ่องกงเป็นเวลา99ปี ตอนนั้นจีนก็ยินยอม นะครับให้เช่า99ปีเพราะอิทธิพลของตะวันตกโดยเฉพาะอังกฤษเข้ามามีอิทธิพลอย่างสูง พอเข้ามาทำการครอบครองฮ่องกง ซึ่งเป็นเกาะที่สำคัญ นะครับจนปัจจุบันเกิดความขัดแย้งสิ่งที่อังกฤษทำก็คือว่าให้ชุดความคิดของเดโมแครซีหรือประชาธิปไตย เปลี่ยนแปลงทางความคิด ต้องแยกตัวแบ่งแยกจัดชุดความคิดที่เห็นต่าง กับจีนที่เป็นคอมมิวนิสต์และต้องมาอยู่ฝ่ายตัวเองคือฝั่งของประชาธิปไตยหลักนี้เรียกว่าการแบ่งแยกการปกครองโดยใช้ ความรู้วิชาการปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์แล้วให้เกิดการต่อสู้ทางการเมืองเอาศัตรูรบกับศัตรู ถ้าหากประเทศไทยไม่ทำการแก้ไข3ประการในหลัก ล่าง กลาง บน ซึ่งปัจจุบันทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษ มาตั้งโรงเรียนในประเทศไทยและมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเพื่อเปลี่ยนแปลงทางความคิด ให้ความรู้ นะครับ กับ คนไทยโดยเริ่มต้นสอนตั้งแต่ระดับปริญญาโทต่อมาเป็นระดับปริญญาตรี ต่อมา จึงลงระดับมัธยมและประถม จึงเป็นที่มาของโรงเรียนฝรั่งเศส โรงเรียนของอังกฤษ และโรงเรียนของสหรัฐอเมริกาโดยใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือ ลามไป จนถึงตามแนวพรมแดนไทยพม่า โดยใช้ศาสนาคริสต์เป็นเครื่องมือ นั่นหมายความว่าการนำศาสนาเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าถึงประชาชน รัฐบาลไทย ประเทศไทยไม่เคยที่จะศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง หลังจากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ท่าน ถึงแก่อนิจกรรมไป รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำเรื่องนี้เลย ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดมาเป็นดังเช่นวันนี้ แต่ถ้าจับหลักได้แม่นยำ แล้วเดิน แก้ปัญหาชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างโดยนำชุดความจริง เพียงสิ่งเดียว อบรมให้ความรู้ในนิวมีเดียทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์ ใช้สื่อของรัฐที่มีมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศตำรวจ กรมประชาสัมพันธ์อสมท เยอะแยะ มาให้ความรู้กับประชาชนประชาชนก็จะเข้าใจสถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้น เมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคง ประเทศก็จะเกิดความมั่นคงโดยอัตโนมัติ หยุด คำโกหกด้วยการใช้ความจริง นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงทางความคิด เพียงสร้างความเข้าใจอย่างมีเหตุมีผลอย่าใช้กำลังโดยเด็ดขาด ถ้าท่านใช้กำลังแสดงว่าท่านหมดซึ่งปัญญา นะครับ พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรงโบกสะบันอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน